ออกลัวตลอดไปไลตลาดไปนะครับผมทางทีมงานคณะติโตปทรลูกเะพาะปทนะครับขออวยพรคณะกรรมการมี66ตทุ่ท่าเลยนะครับผมแะท่านประธานะครับรอยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุบัน่นหวนญยืนกิจการาคร้าขายเจริญ